สวัสดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภพังเหนือครับท่านผู้ชมคะการทอผ้าเป็นหัตกรรมพ,พื้นบ้านของคนไทยที่มีมายาวนานนะคะและก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่สะสมกันมานานนับพันปีค่ะ ครับผมพี่กุ้งครับแต่ตอนนี้นะครับทางสวทชภาคเหนือเนี่ยนะครับเขาได้มีการพัฒนาในเรื่องของการทอผ้านะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาเป็นตัวช่วยครับเหรอคะไม่เชื่อใช่ไหมฮะตามผมมาครับครับหลังจากที่เราได้พัฒนาโปรแกรมออกแบบด้ายทอผ้าแล้วก็นาเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการแล้วนะครับเราได้มีการปรับปรุงกี่ทอผ้าเดิมของผู้ประกอบการเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้รองรับกับตัวโปรแกรมนะครับนี่คือกี่ทอผ้าตัวที่ทําการปรับปรุงแล้วนะครับ จากเดิมที่จะมีเพลง2ตะกรอนะครับเราก็ทําการเพิ่มตะกรอเข้าไปเป็น8ตะกอและได้นําระบบที่เรียกว่าระบบเขาเ้าเตอร์มาช์นะครับเข้ามาในการช่วยในการยกตะกอนะครับ<ม>ก็จะเติมส่วนของคานยกทางด้านบนนะครับแล้วก็ตัวคานยกช่วยยกทางด้านล่างนะครับอีก2ชุดนะครับแล้วก็เท้าเหยียบอีก8ชุดนะครับทีนี้ผู้ออกแบบก็สามารถที่จะออกแบบรูปลายทอจากโปรแกรมของเราแล้วก็นําไปทอได้จริงนะครับในการผลิต แล้วอย่างนี้เนี่ยทางวิสาหกิจสิมชนเขาก็สามารถจะออกแบบลายผ้าได้มากขึ้นสิใช่แล้วครับถ้าเกิดว่ามีลายผ้าที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ<ม>ก็จะมีความหลากหลายของสินค้าเพิ่มมากขึ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ต้องไปแข่งขันกับใครด้วยครับหลังจากที่ได้รับการอบรมแล้วนะเจ้าก็คือได้พัฒนาเกี่ยวกับการลายผ้าเนะเจ้าจะได้ลายผ้าน่าขึ้นแล้วก็การออกแบบลายผ้านี่ก็ง่ายขึ้นระยะเวลาก็เหลือน้อยลงนะเจ้า ผิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้ก็คือได้เพิ่มมูลค่าจากลายที่ได้ออกแบบมาพบกันใหม่นะคะกับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือทางสทท .11 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ